Li-Ning Feidian 5 Elite ครับ Li-Ning Feidian 5 Elite คู่นี้นะครับเป็นรองเท้าแข่ง super shoe นะครับจากทางแบรนด์หลีหนิงนั่นเองครับใครไม่รู้จักหลีหนิงเนี่ยหลีหนิงนะครับคือแบรนด์กีฬาชั้นนำของประเทศจีนนะครับอยู่ประมาณ top 1-2 ของประเทศจีนเลยด้วยซ้ำนะครับโดยคู่นี้เนี่ยจัดอยู่ในตระกูลของเฟเตียนนะครับเฟเตียนเนี่ยจะเป็นตระกูลรองเท้าแข่งของทางหลี่หนิงนั่นเองครับโดยจะมีตั้งแต่รุ่นเฟเตียน 5 Challenger นะครับซึ่งจะเป็นรุ่นล่างสุดนั่นเองครับขยับขึ้นมาครับจะเป็นตัวนี้ครับที่เป็นเฟเตียน 5 Elite นั่นเองครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะถูกดีไซน์และพัฒนามาเพื่อให้นักกีฬาส่วนมากนะครับทำการแข่งขันในรองเท้าคู่นี้นั่นเองครับแล้วก็จะมีตัวท็อปสุดนะครับก็คือเฟเตียน 5 Ultra ครับซึ่งคู่นั้นเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นในมุมของเหมือน Prime X2 Strung ครับที่จะอัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีขั้นสุดที่ทางหลี่หนิงมีนั่นเองครับแต่สำหรับนักกีฬาและคนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตัวนี้เหมาะสมที่สุดที่จะนำไปแข่งขันนั่นเองครับและแน่นอนครับเมื่อตัวนี้เนี่ยเป็นตัว 5 Elite เนาะเป็นตัวที่เอาไว้ใช้แข่งขันโดยเฉพาะเนี่ยตัวนี้เนี่ยจึงอัดแน่นเทคโนโลยีของทางหลี่หนิงเนี่ยมาไว้อย่างอัดแน่นอัดเต็มมากๆครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอขอบคุณทางหลี่หนิง Global ครับที่ส่งรองเท้าคู่นี้นะครับมาให้ผมทำการทดสอบและรีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับชมนะครับแล้วก็สินค้าที่อยู่ในรีวิวนี้นะครับเป็นสินค้าที่ทางแบรนด์เนี่ยส่งมาให้ผมทำการรีวิวครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยความเห็นทั้งหมดของผมในคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลของผมเองทั้งหมดนะครับทางแบรนด์ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแต่อย่างใดครับโดยเจ้า Li-Ning Feidian 5 Elite คู่นี้นะครับแน่นอนครับมันเป็น super shoe ตัวท็อปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามาพร้อมกับ Stack High ครับส้นเท้าเนี่ย38มิลลิเมตรครับปลายเท้าเนี่ย33มิลลิเมตรคู่นี้นะครับ drop อยู่ที่5มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับแล้วก็น้ำหนักเนี่ยคู่นี้ไซส์9 US นะครับน้ำหนักคู่นี้เนี่ยชั่งจริงนะครับอยู่ที่ประมาณ 200 กรัมนะครับก็คือซ้ายขวาไม่เท่ากันเนาะเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ 200 กรัม ซึ่งถือว่าอยู่ในมาตรฐานของรองเท้า super shoe ในปัจจุบันเลยแหละค่อนข้างเบามากๆครับโดยหน้าผ้า upper ของเจ้า Li-Ning Feidian 5 Elite เนี่ยเขาทำมาจากวัสดุที่เขาเรียกว่า Boom Fiber ครับเป็นเทคโนโลยีเฉพาะของทางหลี่หนิงเลย texture ของมันเนี่ยจะมีความไม่ได้นุ่มมากแต่ก็ไม่ได้แข็งจนเกินไปนะครับตัวนี้เนี่ยถ้าใครดูรีวิวตัว Red Hare 8 Pro อ่ะมันใช้เป็นเทคโนโลยีคล้ายๆกันครับตัวนั้นเนี่ยจะมีความเป็นพลาสติกมากกว่าเนาะตัวนี้เนี่ยจะจับแล้วรู้สึกแบบพลาสติกน้อยกว่าแต่ก็ยังรู้สึกเป็นพลาสติกอยู่ในอีนะครับมันก็จะเป็นผ้าตาข่ายนั่นแหละครับน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างเบาเลยแล้วก็แน่นอนครับเป็นตัวท็อปครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีรูระบายอากาศรอบตัวเลยครับเห็นไหมมันโปร่งมากๆเลยผมเอามือใส่เข้าไปได้เลยเนี่ยคือแบบโปร่งมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการระบายอากาศของหน้าผ้าตัวนี้หายห่วงครับระบายอากาศได้ดีมากๆระบายน้ำเวลาเราเหยียบน้ำเนี่ยได้ดีมากๆเลยครับแล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นแบรนด์เอเชียเพราะฉะนั้นเนี่ย fitting เนี่ยผมว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีมาก fitting ของ upper ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างเข้ากับรูปเท้าเราได้ดีมากๆครับไม่มีปัญหาเลยกลางเท้าปลายเท้าส้นเท้าเนี่ยก็ ไม่ได้เป็น structure เยอะเนาะ structure ประมาณหนึ่งนะครับมีการบุนุ่มมาให้บริเวณรอบข้อเท้าเนี่ยที่กำลังพอเหมาะนะครับอาจจะเยอะกว่า super shoe หลายๆคู่นิดนึงแต่ว่าผมว่าแบบกำลังดีเลยเนี่ยชอบนะครับแล้วก็ให้การล็อกกระชับข้อเท้าที่ผมถือว่าค่อนข้างดีมากๆนะครับสำหรับเจ้ารองเท้าคู่นี้ในส่วนของลิ้นรองเท้าเนี่ยคู่นี้มันไม่มีลิ้นนะครับคือมันเป็นลักษณะของผ้า knit เนาะอยู่ตรงช่วงกลางตรงนี้ที่เขาจะเย็บติดกับตัวหน้าผ้า upper ตัว Boom Fiber ไปเลยนะครับก็เวลาเราสวมเข้าไปเนี่ยก็จะแบบแหกอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ใส่รองเท้าเข้าไปได้เลยนะครับเหมือนกับพวกแบบ Alphafly เนาะก็จะเป็นหน้าผ้าในลักษณะที่เป็น sock-like นั่นเองครับสวมใส่เข้าไปได้เลยแล้วก็เวลาสวมแล้วเนี่ยช่วงบนตรงนี้ก็จะแบบ คุมบริเวณด้านบนเท้าของเราได้ค่อนข้างดีมากนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ย ตรงปลายช่วงลิ้นตรงนี้เขามีแถบพลาสติกนะครับทำให้เวลาเรารัดเชือกแล้วเนี่ยไอ้ตรงแถบพลาสติกเนี้ยจะช่วยลดแรงกดของเชือกบริเวณหลังเท้าได้ค่อนข้างดีนะครับตัวเชือกของตัวรองเท้าเนี่ยก็เป็นเชือกมาตรฐานทั่วไปครับมีความยาวที่ก็กำลังดีเลยไม่ได้ยาวมากจนเกินไปนะครับแล้วก็มัดทบเดียวอยู่นะครับในตรงนี้แต่ว่าคู่นี้มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับว่าเขาไม่ได้มีการทำตัว runner loop มาให้นะครับไม่มีช่อง runner loop นะครับตรงนี้ จะแบบเป็นทีเดียวเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการ adjust ตัวหน้าผ้าเนี่ยต้องแบบไล่เชือกดีๆนิดนึงถ้าไล่เชือกดีๆแล้วเนี่ยหน้าผ้าจะกระชับเข้ากับรูปเท้าเราได้ค่อนข้างดีมากนะครับว่าแต่เฮ้ยหลีหนิงคู่นี้เนี่ยมันมีหลายสีใช่ป่ะแต่ว่าทำไมผมถึงเลือกสีขาวคู่นี้มานะครับก็ต้องบอกงี้ว่าไอ้สีขาวคู่นี้เนี่ยมันเป็นสี OG ครับซึ่งผมชอบแบบรองเท้าวิ่งสีขาวเป็นทุนเดิมแล้วแบบพอมันมาขาวเงี้ยผมรู้สึกแบบชอบอะขาวแล้วก็แบบตัดดำตรงนี้แล้วก็แบบมีตัดแดงตรงนี้อีกผมว่าแบบสวยมากๆเลยนะผมว่ามันเป็นรองเท้าพอมันเป็นรองเท้าสีขาวผมรู้สึกว่าแบบมันค่อนข้างเรียบง่ายดูดีแล้วอีกอย่างเราสามารถ match ชุดใส่กับมันเนี่ยค่อนข้างง่ายครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็มักจะมีคนพูดว่าแบบเฮ้ยซื้อรองเท้าวิ่งขาวอ่ะแบบเราไปวิ่งตามงานมันก็จะแบบเลอะง่ายนะแล้วก็แบบดูแลค่อนข้างยากเนาะสำหรับรองเท้าสีขาวอะครับแต่ว่าต้องบอกงี้ครับว่ามันไม่ได้ยากเลยนะครับกับการดูแลรองเท้าวิ่งสีขาวนะครับถ้าเรารู้จักวิธีที่ถูกต้องในการดูแลรองเท้าวิ่งสีขาวนั่นเองครับวันนี้เนี่ยเราก็เลยอยากจะมาแนะนำวิธีการดูแลรองเท้าวิ่งสีขาวแบบง่ายๆให้กับเพื่อนๆทุกคนกันนะครับโดยข้อแรกเลยนะครับถ้าเราวิ่งมาแล้วรองเท้าเราเลอะแบบนี้เนี่ยเห็นแล้วเนี่ยแน่นอนครับใครชอบรองเท้าสีขาวรักรองเท้าวิ่งสีขาวเนี่ยจะแบบอารมณ์เสียมากๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรทำความสะอาดทันทีครับหลังจากมีการวิ่งเสร็จเนาะแต่จะให้ซักทุกรอบเนี่ยมันก็แน่นอนเสียเวลามากเลยนะครับแล้วกว่าจะแห้งอีกเนาะเราเลยใช้ตัวนี้ครับ Bazooka Cleaner Organic Foam ครับเพียงแค่เราบีบขัดแล้วก็เช็ดนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็เอาไปทิ้งผึ่งลมไว้ให้แห้งครับเพียงเท่านี้เนี่ยรองเท้าวิ่งสีขาวของเรานะครับก็จะกลับมาเหมือนใหม่สะอาดเหมือนเดิมครับแบบง่ายๆโดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาเลยครับข้อ2เนี่ยก่อนออกไปวิ่งนะครับเพื่อให้เรามั่นใจได้ครับว่ารองเท้าวิ่งของเราเนี่ยจะไม่เลอะง่ายๆอีกนะครับผมจะฉีดตัวนี้ครับ Bazooka Protector Spray ครับเป็นสเปรย์ช่วยเคลือบกันน้ำกันฝุ่นตัวรองเท้านั่นเองครับเวลาเราไปเหยียบโดนน้ำหรือในวันแข่งเนี่ยตรงแบบจุดรับน้ำที่มันจะชอบมีน้ำนองเนาะหรือโดนพวกคราบน้ำเนี่ยมันจะได้ไม่มาเกาะนะครับแล้วก็ จะไม่ติดแน่นเป็นคราบฝังบนตัวรองเท้าวิ่งสีขาวของเรานั่นเองครับ นอกจากเราจะดูแลและปกป้องรองเท้าวิ่งสีขาวของเรานะครับด้วยผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดแล้วก็สเปรย์กันน้ำแล้วเนี่ยวิธีการเก็บรักษารองเท้าสีขาวเนี่ยสำคัญมากๆเลยครับ โดยอย่างแรกเลยครับเราไม่ควรเก็บรองเท้านะครับไว้ในที่ที่มีอุณหภูมิสูงเนาะหรือว่าแบบโดนแดดเนี่ยอย่าหาทำเลยครับเก็บรองเท้าไว้ที่โดนแดดเนี่ยผมว่าอันตรายมากๆเลย มันยิ่งส่งผลทำให้แบบรองเท้าเนี่ยเสื่อมค่อนข้างไวนะครับ บางคู่เนี่ยกาวเสื่อมได้เลยนะครับ ใครแบบชอบเก็บโดนแดดชอบเก็บไว้ท้ายรถอุณหภูมิสูงๆเนี่ยอย่าหาทำนะครับ ข้อ2ครับแน่นอนครับเราควรเก็บในที่ที่อากาศถ่ายเทได้ค่อนข้างสะดวกนะครับ มีอากาศหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลาเนาะรองเท้าเราจะได้แบบไม่ร้อนจนเกินไปด้วยนะครับ เพียงเพื่อนๆลองใช้เทคนิคที่เราแนะนำไปนะครับ เท่านี้เนี่ยรองเท้าวิ่งสีขาวของเรานะครับ ก็จะสะอาดสดใหม่อยู่ตลอดเวลานะครับ ไม่หมองง่ายๆอีกต่อไปนะครับทำให้เวลาเรามาใส่แล้วเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูดีอยู่ตลอดเวลานะครับ เพียงเพื่อนๆเนี่ยรู้จักวิธีดูแลรักษารองเท้าวิ่งสีขาวอย่างถูกวิธีนั่นเองครับ โดยใช้ Bazooka Cleaner Organic Foam และสเปรย์กันน้ำ Bazooka Protector Spray ครับ เพียงเท่านี้ครับรองเท้าของเพื่อนๆก็จะสดใหม่อยู่ตลอดเวลาแล้วนะครับ ส่วนเพื่อนๆเนี่ยมีวิธีในการดูแลรองเท้าวิ่งสีขาวหรือสีอื่นๆของเพื่อนๆยังไงนะครับ ก็ลองคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์กันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยครับ ในส่วนของ midsole ของเจ้า Li-Ning Feidian 5 Elite นะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาใช้เป็นโฟมแบบ Super Boom นั่นเองครับ ก็เป็นโฟม PEBA Base นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับแผ่น carbon fiber plate T1000 นะครับ T1000 คือระดับความแข็งของเพจนั่นเองครับ ความแข็งเนี่ยบอกเลย แม่งโคตรแข็งเลยแผ่นอะไรก็ไม่รู้นะครับ feel โฟมตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับก็ต้องบอกว่า feel โฟมตัวนี้เนี่ยถ้าใครนึกไม่ออกครับ feel มันจะเหมือน Adios Pro 3 เลยครับ feel โฟมเนี่ยจะค่อนข้างมีความนุ่มแต่ค่อนข้างแน่นนะครับไอ้ช่วงแบบใครเอามาใส่แรกๆเนี่ยจะรู้สึกว่าแม่งเป็นรองเท้าที่แบบโคตร firm เลยครับ ผมพูดเลยว่าแบบใส่แรกๆเนี่ย firm มากครับ ผมว่า sweet spot เนี่ยคู่นี้เนี่ย run-in เนี่ยควร run-in ไปสักประมาณ 50 กิโลเมตรครับเราจะค้นพบว่าจริง ๆ แล้วมันมีความนุ่มอยู่ในนั้น แต่ก็ยังเป็นความรู้สึกที่นุ่มแน่นและ firm อยู่ดีนะครับ จะไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบนุ่มจนยุบจนเกินไปเนาะคู่นี้ผมบอกเลยมันยุบน้อยมากๆ ยุบแบบนิดเดียวจริงๆครับ แล้วก็ด้วยความที่แผ่นคาร์บอนมันค่อนข้างมีความแข็งอ่ะมันดีดเด้งส่งได้ค่อนข้างแรงเลยสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ในส่วนของพื้นรองเท้าครับ พื้นรองเท้าตัวนี้เนี่ยเขาใช้เป็นตัว GCU Rubber นะครับ ก็คู่นี้นะครับสองข้างใช้ไปประมาณ 60 โล ไม่มีแม้แต่รอยจะสึกตรงไหนเลย คือความทนทานเป็นแบรนด์จีนอะความทนยังไงก็ทนอยู่แล้วแหละ แล้วก็ยางตัวนี้ GCU ตัวนี้ก็ว่าผมว่า ให้การยึดเกาะที่ค่อนข้างดีเลยครับ ทั้งพื้นเปียกและพื้นแห้ง และด้วยความที่มันมีดอกอะมันค่อนข้างตะกุยพื้นได้ค่อนข้างดีเลย เพราะฉะนั้นการยึดเกาะและก็ความทนทานเนี่ยผมว่าหายห่วงมากๆสำหรับเจ้าพื้นยางตัวนี้นั่นเองครับ โดยหลังจากที่ผมได้มีโอกาสนำเจ้า Li-Ning Feidian 5 Elite คู่นี้นะครับไปวิ่งทำการทดสอบมาในหลาย ๆ session เนาะก็ต้องยอมรับว่าตั้งแต่long run นะครับ Easy แล้วก็ไปถึงพวก Interval และ Tempo นั่นเองครับ เสียดายอย่างหนึ่งว่าจริงๆอ่ะเราอยากเอาไปลง race นะครับตอน Pink Bull Run นั่นเอง แต่ว่าวันนั้นเนี่ยต้องยอมรับว่าฝุ่นค่อนข้างเยอะมากครับก็เลยไม่ได้วิ่งวันนั้นนั่นเองแต่แอบไปกินแทนไปงานวิ่งแต่ไปงานกินแทนเนาะก็ enjoy อีกแบบหนึ่งครับก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าอย่างที่บอกไปตอนแรกโฟมพวกนี้เนี่ยผมว่าช่วงแรกอ่ะถ้าเราแบบเอามาวิ่งครั้งแรกเลยเราจะรู้สึกเลยว่ามันค่อนข้างเป็นรองเท้าที่ firm เลยแหละบางคนอาจจะรู้สึกแบบมันแข็งด้วยซ้ำแต่ผมแนะนำงี้ครับว่าให้ลองวิ่งไปสักประมาณแบบ50โลไปก่อนครับคุณจะค้นพบว่าแบบลอง feel โฟมรองเท้าคู่นี้เนี่ยมันมี feel character ที่นุ่มยุบแบบนิดเดียวมากๆนะครับนุ่มแน่นนั่นเองครับต้องใช้คำนี้อาจจะไม่ต้องใช้คำว่านุ่มและยุบเนาะใช้คำว่านุ่มและแน่นเลยดีกว่านะครับแล้วก็มีความดีดเด้งที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับในการวิ่งที่ช่วง easy pace เนี่ยช่วงประมาณ 5-5 ครึ่งของผมเนี่ยผมว่ารองเท้าเนี่ยให้การตอบสนองที่ดีนะครับก็เป็นใน feel ของ character ของรองเท้า super shoe แหละครับมีแรงดีดเด้งให้เราเริ่มสัมผัสได้แล้วแม้ในช่วงแบบช่วง pace easy นั่นเองช่วง 5-5 ครึ่งเนี่ยก็เริ่มรู้สึกได้แล้วว่ารองเท้าเนี่ยมีแรงดีดเด้งช่วยนิดนึงนะครับแล้วด้วยประกอบกับมันมีทรง rocker นะครับก็เป็นอีกหนึ่งรองเท้าที่ผมว่าวิ่งได้ค่อนข้างง่ายเนาะมีความไหลในตัวเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วก็ในช่วง pace ที่เป็น easy เนี่ยมันไม่ได้เป็น super shoe ที่แบบพร้อมที่จะแบบทะยานตลอดเวลาคือมันเป็น super shoe ที่ผมว่าคุม pace ได้ค่อนข้างง่ายจะเอามาวิ่งช่วง easy pace เนี่ยก็คุมได้ค่อนข้างง่ายเหมือนกันซึ่ง character แบบนี้เนี่ยเราเจอกันที่ผมรู้สึกได้เลยมันเหมือนเจ้า Adios Pro 3 มากๆแต่เป็น Adios Pro 3 ที่ผมรู้สึกว่านุ่มลงกว่าเดิมนิดเดียวครับแล้วก็มีแรงดีดเด้งที่ค่อนข้างชัดกว่านั่นเองครับแต่พอเราขยับ pace มาช่วง pace ทำความเร็วเนี่ยแน่นอนครับก็ตั้งแต่ pace ช่วงประมาณ2ปลายนะครับที่เป็นแบบผมทำแบบ stride สั้นๆเนาะมาจนถึงช่วง 3 4 และ 4 ครึ่งที่เป็น race pace ของผมนะครับก็ต้องยอมรับเลยว่าด้วยความที่รองเท้าคู่นี้เนี่ยมี character ที่นุ่มและแน่นเนี่ยและการตอบสนองของตัวแผ่นที่แบบค่อนข้างแข็งมากๆเนี่ยทำให้รองเท้าคู่นี้เนี่ยผมว่าเป็นอีกหนึ่ง super shoe ครับที่มีแรงดีดเด้งที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับแล้วก็มีการไหลแล้วก็กลิ้งค่อนข้างดีมากๆเลยแน่นอนพอโฟมมัน firm อะครับพอโฟมมันมีความแน่น firm ครับแน่การ responsive ของตัวรองเท้าเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีครับตบเท้าแล้วก็ไหลต่อไปได้ค่อนข้างไวมากๆครับตัวรองเท้าเนี่ยดีดส่งตลอดเวลาเลยในทุกๆก้าวที่เราก้าวไปนั่นเองครับโดยเฉพาะในช่วงที่แบบทำ stride เนี่ยช่วงแบบ pace 2ปลายจนถึงประมาณ3ครึ่งเนี่ยผมว่าค่อนข้างสับสนุกเลยแหละคือ super shoe สมัยใหม่เราจะคุ้นเคยกับ feel character ที่นุ่มยุบแล้วก็ค่อยปล่อยพลังออกมานะครับมันทำให้แบบมันรู้สึกเสียเวลาตอนมันยุบนิดหนึ่งเนาะแต่พอ feel มันเป็น feel แบบแน่นๆ firm ๆอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ต้องเสียเวลารอจังหวะมันยุบแบบมันทำให้แบบตบแล้วไปได้เลยนะครับตบส่งไปมันตอบสนองได้ค่อนข้างไวนั่นเองติดเท้ามากๆนะครับกับเจ้า Li-Ning Feidian 5 Elite คู่นี้นะครับในเรื่องของความมั่นคงเนี่ยผมว่าด้วยความที่โฟมเนี่ย stack มันสูงก็จริงแต่โฟมมัน character ค่อนข้างมีความนุ่มแน่นเนาะประกอบกับตัวรองเท้าเนี่ยมันไม่ได้แบบแคบอะไรมากมายนะครับช่วงกลางผมว่าไม่ค่อยแคบเท่าไหร่เนาะใครจะบอกแคบผมว่าไม่ค่อยแคบนะครับสำหรับการเป็น racing shoe ปลายเท้าเนี่ยกว้างอยู่แล้วส้นเท้าเนี่ยก็อ่ะประมาณหนึ่งอาจจะแคบลงมานิดนึงนะครับแต่ว่าผมว่าเป็น หนึ่งในรองเท้า super shoe ที่มีความมั่นคงมากๆเลย ไม่ว่าจะลงแบบปลายลงกลางลงส้นมั่นคงมากครับ ลงแล้วแบบอยู่สนิทไม่มีอาการเป๋อะไรเลย อันนี้ผมว่าความมั่นคงทำได้ค่อนข้างดีมากๆเลยสำหรับเจ้า Li-Ning Feidian 5 Elite คู่นี้ครับ ในส่วนของ sizing ของเจ้า Li-Ning Feidian 5 Elite คู่นี้นะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมใส่ตรงไซส์ได้เลยครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องแจ้งเพื่อนๆอย่างนี้ครับว่าเวลาเราดู size chart ของ Li-Ning แนะนำว่าอย่าไปดูพวกแบบเซนติเมตรนะ เพราะเซนติเมตรพวกนั้นเนี่ยมันจะอ้างอิงเป็นเซนติเมตรแบบ China นะครับ เพราะว่าเซนติเมตรที่เราดูตามพวกแบบรองเท้าที่เป็นแบรนด์ฝั่งตะวันตกส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเป็นไซส์ที่เป็นแบบJapan นะครับ JPN นั่นเองเซนติเมตร JPN เพราะฉะนั้นใครดูตารางไซส์ของ Li-Ning นะครับ แนะนำให้อ้างอิงจาก EU เป็นหลักครับ EU ใกล้เคียงกับอันไหนหรือ EU เราคืออันไหนครับ สั่งไซส์นั้นได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเพิ่มหรือลดไซส์กับรองเท้าคู่นี้แต่อย่างใดครับสำหรับราคาของเจ้า Li-Ning Feidian 5 Elite คู่นี้นะครับ ราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 7 ช่วงประมาณ 7,000 นะครับ7,000 7,000 นิดๆแล้วแต่แอปนะครับ แต่ว่าถ้าเรากดโค้ดดีๆแล้วเนี่ยเอาจริงๆ ผมว่าเราสามารถหาได้ช่วงประมาณ 4,000 ปลายถึงประมาณ 5,500 นะครับ แล้วแต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยโค้ดเป็นยังไงเนาะถ้าถูกหน่อยเนี่ยถูกหาง่ายๆเนี่ยผมว่า 5,300 เนี่ยได้แน่ๆครับช่วงเนี้ยถ้ากดดีๆนะครับก็แล้วแต่แอปด้วยเนาะก็จะมีใน Li-Ning Global ครับทาง TikTok Shop นะครับแล้วก็ Li-Ning Official Store นะครับในทาง Shopee นั่นเองครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใน description box ด้านล่างด้วยนะครับก็สำหรับเจ้า Li-Ning Feidian 5 Elite คู่นี้ครับถามว่ามันเหมาะไม่เหมาะกับใครครับแน่นอนครับมันเป็นรองเท้าวิ่ง super shoe ตัวท็อปเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมาะกับคนที่อยากทำ PB อยากทำเวลามากๆ และเอาไปใส่แข่งขันเนี่ยผมว่าตอบโจทย์มากๆ มันตรงสายเลยแหละ เอาการแข่งขันเนี่ยแล้วก็เป็นอีกหนึ่ง super shoe ครับที่ผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับคนวิ่งช้าด้วยเป็นถ้าคนวิ่งช้าแล้วแบบชอบ feel character ที่แบบนุ่มและแน่นนิดนึงไม่ได้ชอบนุ่มยุบเนี่ยผมว่าค่อนข้างเหมาะ มันไม่ได้แบบเป็น super shoe ที่แบบพร้อมจะพาเราแบบทะยานตลอดเวลามันเป็น super shoe ที่คุมค่อนข้างง่ายทั้งในเรื่องของความเร็วและในเรื่องของรอบขาต่างๆนะครับมันคุมง่ายมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยคนวิ่งช้าเนี่ยก็สามารถใส่ได้ด้วยเช่นกันนะครับแต่ถามว่าไม่เหมาะกับใครครับแน่นอนด้วยความที่โฟมมันค่อนข้างแน่นนุ่มนุ่มและแน่นเลยเนี่ยแล้วก็แผ่นคาร์บอนที่ค่อนข้างแข็งเนี่ยผมว่าอาจจะไม่เหมาะมากนะกับนักวิ่งมือใหม่นะครับผมว่าอาจจะแบบเค้นขาตัวเองนิดนึงเนาะสำหรับเจ้ารองเท้าคู่นี้มันอาจจะแบบส่งผลต่อแบบกล้ามเนื้อของเรานิดนึงนะครับนักวิ่งมือใหม่เนี่ยผมว่าอาจจะมองเป็นตัว 5 Challenger แทนตัวนั้นเนี่ยผมว่าน่าจะเหมาะสมมากกว่านั่นเองนะครับก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับเจ้า Li-Ning Feidian 5 Elite นะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง JAY RUN ไว้ด้วยครับส่วนคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย